และพูดถึงเรื่องของการเดินทางเยือนต่างประเทศนะคะ เรามาต่อกันที่การเดินทางเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการของคุณปานปรีย์ พหิทธานุกรรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ไทยเวียดนามได้เห็นพ้องที่จะยกระดับความสัมพันธ์ขั้นสูงสุดค่ะ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางเยือนเวียดนามต้นปีหน้าที่จะถึงด้วย ติดตามรายงานจากคุณธีรวัฒน์ สุนตันค่ะ
นับเป็นการเดินทางเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังเข้ารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของนายปานปรีย์ พหิทธานุกร ซึ่งเป็นการเดินทางเยือนเนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปี การเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ไทยเวียดนาม และเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ตลอดจนการส่งเสริมความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจระหว่างกัน ในฐานะที่ทั้งสองประเทศอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของอาเซียน การเดินทางเยือนครั้งนี้ไทยและเวียดนามมีความคืบหน้าในความร่วมมือหลายด้าน ทั้งด้านความมั่นคง เศรษฐกิจ การค้า การลงทุน และการท่องเที่ยว โดยตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันในปี 2568 ถึง 25,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ที่สำคัญทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องกันในการเดินหน้ายกระดับความสัมพันธ์ขั้นสูงสุด หรือการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้าน
คือหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะมีหลายระดับ มันเริ่มต้นจากหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ก่อน แล้วก็จะมีหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เข้มแข็ง นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับประเทศเวียดนามเนี่ยในระดับที่เข้มแข็งนะครับ แต่ ทางเวียดนามเนี่ยก็ได้เสนอว่าเวลานี้เนี่ยก็อยากจะยกระดับการเป็นหุ้นส่วนของเราไปในระดับที่สูงสุดนะครับหรือที่เรียกว่าหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมภาษาอังกฤษเรียกว่า Comprehensive Strategic Partnership ที่ผมพูดว่ามีความสำคัญยังไงเนื่องจากว่า เราอาจจะเป็นประเทศแรกในอาเซียนเราก็คาดว่า ในการที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะมาเยือนครั้งหน้าเนี่ยก็จะสามารถประกาศเป็นทางการได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นความสัมพันธ์ที่มีความใกล้ชิดยิ่งขึ้นระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศเวียดนาม
ขณะที่การเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีเวียดนาม นายกรัฐมนตรีเวียดนามได้เสนอรื้อฟื้นการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมไทยเวียดนาม หลังว่างเว้นไปหลายปี ซึ่งทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันจะดำเนินการประชุมในปี 2567 โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีเวียดนามได้แสดงความห่วงใยและแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียของคนไทยในอิสราเอลจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นด้วย
คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนามครั้งนี้เป็นที่น่าจับตานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจับเมืองคู่มิตรระหว่างไทยกับเวียดนาม 15 คู่เมืองด้วยกัน ซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยนความร่วมมือในด้านการท่องเที่ยวและการส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกันด้วยครับ
การสถาปนาความสัมพันธ์ 15 เมืองคู่มิตร หรือเมืองพี่เมืองน้องไทยเวียดนามมีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2543 จนถึงปัจจุบัน อาทิจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับจังหวัดเถือเทียนเว่ จังหวัดชลบุรีกับจังหวัดดงใน จังหวัดนครพนมกับจังหวัดฮาติง และจังหวัดขอนแก่นกับนครดานังเป็นต้น ปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการเพิ่มอีก 5 เมืองคู่มิตร อาทิจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดกวางจิ จังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดท้ายเหงียน และจังหวัดตราดกับจังหวัดเกียนยางเป็นต้น ถือเป็นความสัมพันธ์ในระดับท้องถิ่นที่จับคู่จากความคล้ายคลึงและความสนใจในเรื่องเดียวกัน
ผมยกตัวอย่าง จังหวัดภูเก็ต กับฟูกวก ซึ่งทั้งสองเมืองเนี่ยเป็นเมืองที่มีความคล้ายกัน เป็นเกาะ ชายทะเลสวยงาม เขาอยากได้การพัฒนาศักยภาพ การเรียนรู้ในด้านการบริการในด้าน hospitality จากไทย เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว
เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยยังเปิดเผยด้วยว่าเวียดนามให้ความสนใจซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเวียดนามตื่นตัวและอินกับละครภาพยนตร์ไทย โดยเฉพาะละครแนวอิงประวัติศาสตร์อย่างบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิต ซึ่งคนเวียดนามรับชมละครช่อง 3 จากเคเบิลทีวีด้วย นพพลธนเสนถ่ายภาพธีรวัฒน์สวนตั้นทีมข่าวการเมือง รายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม